สวัสดีค่ะพ้อกันกับป้ารุณค่ะป้ารุณพาเพลินค่ะ มื้อนี้อยู่บ้านค่ะอยู่บ้านบ่ได้ออกไปทุ่งไปนาค่ะมื้อนี้ ไอ้น้องเคทค่ะน้องเคทว่าจะเอาชุดที่ FC ฝากมาให้มาแก้ มาให้แก้ให้ค่ะเพราะว่าน้องใส่แล้วมันหลวมว่าซั่นค่ะว่าหลวมหลวมหลายเติบว่าซั่น น้องก็เลยว่า ไอ้ป้ารุณอยู่ท่าหนูแหน่เด้อหนูสิมาเอาชุดมาให้แก้ว่าซั่นค่ะเพราะว่าเพิ่นจะ ไลฟ์สดข้าวแลงนี่เนาะค่ะตอนแลงว่าซั่นบ่หรือว่าจั่งใดนี่ล่ะค่ะ ป้ารุณก็เลยรอหลานค่ะรอหลานว่าหลานจะมาเอาชุดมาตอนใดนะค่ะ ไอ้ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไลฟ์สดดูเนาะค่ะไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆนั่นแหละค่ะหลานสาวคนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาชุดมาให้ป้ารุณเฮ็ดให้จ้ะ
ชุดมันเป็นหยังมันหลวมบ่หลวมกับตะขอบ่อยู่บ่หรือว่า
มัน ไหลลง
อ๋อ
มันใหญ่มาถ้าใจไปแล้วอันนี้มันขึ้นมันก็สิไหลดีๆ เสือแห้งอันแขนอันโต๊ะขามันน่ะมันแขนอันนี้
เขาเอิ้นไอ้ ไล่เปิดลูก
ลงจ้ะ
ไล่หลุด นี่ค่ะชุดก็สีสวยสวยค่ะ แต่ว่าหลานสาวป้ารุณนะผมก็บ่หวี หน้าก็บ่ทาแป้งค่ะ
มันบ่ทันได้แห้งมันเลยบ่ทันได้มัด
<laughs> ชุดงามอยู่เด้ค่ะเนี่ย มีหางบ่นี่
มันมีกระโปรงอีกอยู่
มีกระโปรงอีกอันหนึ่งแม่นบ่
มันบ่ได้ถือมา มันว่าเอาชุดมาเกาะ
ชุดงามงามค่ะ
เกาะนี่ มันได้เกาะได้อยู่ มันก็จำนะสิ
ก็ได้คือเก่านั่นล่ะ นั่นล่ะค่ะเหมือนเพิ่นเอาชุดมาให้ป้า ไอ้แก้ให้แล้วก็ จะมาเล่นนำเอื้อยดาวนำค่ะ เพราะว่าน้องแต่ละมื้อก็เทิงคาเรียนเนาะค่ะเทิงคาเรียนเทิงคาซ้อม ต่างๆเทิง นี่ล่ะค่ะงานบ้านงานหยังเป็นหลักของเพิ่นค่ะ
มันมักกันเลย มันต้องแต่ง
เอา <laughs> หนูมักอันนี้ว่าซั่น <laughs> แต่กี้แพรพาก็ซื้อมาหลายอยู่ตั่วแต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่ไสเบิด ใส่แล้วบ่ใส่แล้วก็สวยแม่นบ่ของอ้ายตุ้ยมีอยู่บ่
มันใส่เบิ่งแล้ว มีคู่กัน
โอ
มันเป็น้ชุดคู่กัน
เป็นชุดคู่กันว่าซั่นค่ะ
ซุ่มเคยน้องย้ายมาให้ป้ารุณแก้ให้แล้ว แก้แล้วเฮ็ดแบบใหม่ไปบัด ไว้จะใส่อีก อันยังบ่ได้ทิ้ง
เอาชุดหมอลำเพิ่นบ่ให้ถิ้มดูเดะล่ะ
บ่
บ่แม่นเอื้อยแพรวเอื้อยแพรวเพิ่นก็มีผู้ตัดให้คือกัน
แต่ว่า เอาแค่เนี่ยแบบว่าเราสิให้เปลี่ยนชุดรอบชุดรอบจั่งซี้นะก็ให้ป้ารุณเอามาแต่งเปลี่ยนทรงเอา
<laughs>
มันต้องเปลี่ยนชุดรอบ
นี่นะคะ ชุดสีสวยมากค่ะ สีหวานหวาน เดี๋ยวมื้อนี้ป้ารุณก็จะ แก้ชุดให้น้องกันค่ะซ่อมแซมชุดให้น้องค่ะ
เป็นหยัง
นี่ค่ะเพิ่นเอ้า นี่ค่ะใหญ่เพิ่นก็เข้ามาหาน้อง
สวัสดีค่ะ
น้องดาวแสงทองฟินแลนด์ค่ะ งามบ่ลูกชุดน้องน่ะ
งามอยู่
งามอยู่จ้า
งามอยู่จ้า
คนสวยๆเว้างามๆเว้าม่วนๆซั่นตัว
โอ้ งาม
ค่ะจักเพิ่นสิชวนกันไปหยังค่ะอุบอิบอุบอิบค่ะ พูดแล้ว <laughs> หลานสาวป้ารุณจับชุดเข้าบ่ได้เด้อค่ะ
เต้นอย่างเดียว
ปะทะขึ้นเวทีเต้นบ่ล่ะลูก
บ่มันขึ้นอยู่กับสูทคันสูทบ่เป็นใจหนูก็บ่เต้น
ว้าย
ถ้าสุดบ่ซุ่มก็สิเห็นฟ้อนซื่อๆบ่น้องเขต มันยังสูทสีแดงมือมันหนักข้างล่างใส่ไปแล้วก็ไหลลิดๆลงก็เต้นบ่ได้มือกวาดจังซี่ล่ะ
เออ จังเอามาแก้ใหม่มาเพิ่มเติมใหม่ซั่นตัว
ย้านมันเหี่ย เพราะว่าลางตัวมันใส่จั่งซี้ล่ะบัดทีนี้ข้างล่างมันแคบมันกางขาออกบ่ได้มันอยู่จั่งซี้
มันก็ เฮ็ด
<laughs> มันยืนอยู่จั่งซี้มันกางขาบ่ออก
แล้วก็เฮ็ดจังซี่เด้อ ค่ะมันลูกกับหลานค่ะ เพิ่นจักสิชวนกันไปหาเฮ็ดหยังค่ะมีแต่ว่าปะปะปะว่าซั่นค่ะถ้าเบิ่งกันเด้อค่ะว่า ไอ้หนูเคสน่ะจะชวนเอื้อยดาวไปเฮ็ดหยังค่ะ เดี๋ยวป้ารุณจะไอ้ปรับแต่งชุดให้น้องให้ท่านใส่ไลฟ์สดค่ะ นี่ค่ะชุดน้องเคสค่ะชุดน้องเคสเพิ่นเอามาให้ป้า ปรับแต่งให้นิดหน่อยค่ะ FC ใจดีเพิ่นฝากมาให้ค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดชุดงามงามค่ะ เข้าใจเลือกสีค่ะเพราะว่าสีนี้น้องเคสก็ใส่แล้วขึ้นขึ้นค่ะ สีสวยมากๆค่ะชุดก็งามค่ะแล้วก็เพิ่นตัดเย็บแบบเนียบเลยค่ะ ตัดเย็บได้สวยคักเลยค่ะ ค่ะ เพิ่นตัดเย็บได้สวยอยู่แต่ว่าน้องเคสนี่ น้องเคสเพิ่นจะ ไอ้ช่วงเอวจะแน่นไปนิดนึงค่ะ โอ้ยจะหลวมบ่ค่ะอ๋อนี่ค่ะชุดเพิ่นก็งามค่ะตัด ประดับตกแต่งแบบงามเลยค่ะ แต่ว่าไอ้ ช่วงเอวเพิ่นนี่จะหลวมนิดหน่อยค่ะก็เลยว่าให้ป้าน่ะแก้เข้าให้ค่ะ เย็บเข้าให้แหน่ว่าซั่นค่ะ ก็เลยจะไอ้นี่เนาะค่ะ แก้ให้น้องใส่ให้มันกระทัดรัดให้กระชับพอดีน่ะค่ะ สวยมากค่ะสวยมากๆค่ะ แล้วก็เพิ่นเป็นชุดคู่ว่าซั่นค่ะว่าของตุ้ยตุ้ยก็มีว่าซั่นค่ะแต่ว่าของตุ้ยอาจจะใส่พอดีอยู่เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นจะเป็นไหล่เปิดจักหน่อยเนาะค่ะไหล่เปิด โชว์ไหล่จั่งซี้นะค่ะเพราะว่าคันมันบ่กระชับนี่ ไอ้ มันจะเฮ็ดให้น้องนี่หลุดได้นะคะ ก็เลยว่าเอามาแก้เข้าอีก เวลารูดซิปเข้านะคะรูดซิปเข้าเพิ่นจะได้กระชับพอดีนะคะ สวยมากค่ะ ขอบคุณ FC ของ ไอ้หนูเคสค่ะของหนูเคสที่เพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะฝากมาให้ งามอีหลีค่ะเพราะว่าเพิ่นกับ อันนี้เพิ่นเอามาแต่ตัวในค่ะแล้วก็มีกระโปรงลึกอีกกระโปรงมีกระโปรงข้างหลังอีกค่ะ ค่ะเดี๋ยวป้ารุณก็จะจัดการให้น้องแล้วค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วป้ารุณแกะให้เรียบร้อยแล้วค่ะเอวเหลือน้อยหน่อยค่ะ เพราะว่าหนูเคสน่ะเอวเล็กมากๆแล้วก็คนตัวน้อยคักนะคะ ว่าน้องเคสตัวน้อยแล้วน้องดาวก็ยังน้อยกว่าน้องหนูไปอีกนะคะ นะคะสีสวยมากแต่งได้สวยมากค่ะ เดี๋ยวตอนนี้หนูเคสก็บ่ทันได้กลับบ้านเลยค่ะเพิ่นรอเอาชุดเพิ่นอยู่ค่ะ เดี๋ยวป้ารุณจะพาไปเบิ่งว่าน้องอยู่นำกันเพิ่นพากันเฮ็ดหยังค่ะ ติดกันคือหยังเลยค่ะแบบมักอยู่มัก อ้อมแอมอ้อมแอมอยู่นำกันสองคนเพิ่นนั่นล่ะค่ะเดี๋ยวป้ารุณจะพาไปเบิ่งค่ะว่า ไอ้อัน หนูดาวกับหนูเคสพากันเฮ็ดหยังค่ะ
นี่ก็แอบปักของเขาคือกัน
นี่ล่ะค่ะ สองสาวสามสาวสี่สาวอยู่นำกันค่ะ แล้วเพิ่นพากันเฮ็ดหยังค่ะให้หนูเคสสังเกตเบิ่งค่ะ
มานั่งกองแกง ดูกันจะเขียน
เอาเพิ่นน่ะ
ปิดคิวไว้ ปิดคิวไว้ปิดไว้
เอา เฮ็ดไปเฮ็ดหยังบาดนี้
เขียนแล้วก็ปิดไว้
พากันอันร้อยเขียนคิ้วให้น้องว่าซั่นค่ะ ไหนขอดูหน่อยขอป้าดูหน่อย
ไปลูกไปให้ปลาเบิ้ง
เปิดรอ
ค่อยๆสร้างด้วยค่ะค่อยๆแหวะ
เปิดค่ะ เนี่ยแหละค่ะ มีคิ้วแล้ว
มีคิวแล้วคิวไม่ไปเที่ยวแล้ว
โอ้ย
หนูเปิดไฟฉายดู
เพราะว่า หนูเคสนี่ จะบ่ค่อยมักแต่งหน้านะคะ
สุด
น้องเคสจะไม่ค่อยชอบแต่งหน้าแต่ว่าหนูดาวกับพี่หญิงนี่มักแต่งค่ะมักแต่งหน้า
ค่ะ
บ้านนี้เขียนคิ้วแล้วพี่หญิงสิเฮ็ดหยังให้บัด
โอ้ยพอแล้วพอดีน้องจะไป
พอแล้ว จะไปแต่งหน้าต่อ
แต่งหน้า
จะไปแต่งหน้าแล้ว ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาสร้างแต่งหน้ามาฮอดแล้ว
ถ้าแต่งหน้ามาฮอดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้มาฮอดแล้วกับเพิ่นก็บ่คันอันนี้ดอกลูก
บ่มันบ่าย 3แล้วเพิ่นแต่งหลายคน เพราะว่าตอนนี้
ต่อไปต่อคิวกันค่ะ
มันมีอันพี่โกกีมาแต่งนำเพิ่นอีกเพราะว่าแม่บัวสอบแต่งให้แล้ว
อืม อืม
มันหลายคน
ไปงานตัว
ตอนนี้เขาเจ้าก็แต่งตัวเขาเจ้านำ มันหลายคน
ค่ะ
มันว่ามีอหย่างไรแล้วมันคือบ่
ฮะ
บ่เห็นหยังกันอยู่นำกันก็คุยกันอ้อมแอมอ้อมแอมจั่งซี้ล่ะค่ะ
เอาเถอะ
เอื้อยกับน้องเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันมาแต่น้อยๆ แต่อ่อนแต่ออกเนาะค่ะ
ตีกันว่ามันอีหยังตะกี้ ตีกันมันไม่ใช่
ยามฮักกันก็ฮัก ยามเครียดให้กันเด้บัด
ตีกัน ตีกันนะนี่
ตีกันบัดนี้
คิดเห็นตอนน้องให้
โอเค
นี่ล่ะ
อัน
ถ่ายรูป
ค่ะ
อยากไปกินตำบักหุ่งนำ
เอาไปกินก๋วยจั๊บ
ตอนไหน
จะโดนเรียก
ตั้งแต่ไหนอ่ะ
โอเคถ้ามาถ่ายรูปกันแล้วเขามาอีก
เนี่ย
แล้วเขามาอีก
บ่เห็นหยังพากันถ่ายรูปกันเอารักๆกันหน่อยเด้อ
ฮักกันแน่
เอาไหม
มันก็บ่เห็นตาหนู
เอาอีก
เอา <laughs> หนูกับมื่นตาได้ไหมล่ะลูก
เอาอยากเห็น น้องก็จะตาใหญ่ๆที่ล่ะ
อ้าว
เอาอีกเอาอีก
ค่ะบ่เห็นหยัง
กันตาย
เอากันไป
เอาเรือค่ะมันเบื่อมันอย่างเนาะ ไปสวยแล้วล่ะมั้ง มันเขียนมีคิวแล้วสวยแล้ว
ทายออกมาแล้วไผสวยกว่ากันล่ะบัด
สวยสวยทั้งสอง
มันจีปากมันเนี่ย
สวยทั้งสองหนูเข้มก็บ่มีลิปว่าปากซีด เอาใหม่
เอาลิปสติกให้น้องก่อนที่ละลูก
ปากซีดค่ะ เม่มปากเม่มปากเออสีชมพูออง
โอ้ย
เติมสีให้น้องแล้วค่ะ
ต้องเล็กน้อย เม่มเม่ม
สลายป้ายสีให้น้องซะแล
เออ สลาย้ไปสลายไป
ว
เอ้ย เม่ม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 นั่นแหละมีสีหน่อยๆแต่ว่าก็ต้องทาเต็มปาก ปากซีดเลยมันเป็นไก่ต้ม มันเป็นไก่ทอด
ไก่ต้มน้ำปลาอยู่บ่ไก่ต้มน้ำปลาอยู่บ่ซีดๆเนี่ย
เอออย่างสิ่งไหนไหมเนาะเออ
เบิ่งเลยค่ะ
เอาแบบ mini heart เอาไหมน้องเขียนเอาไหมเออมันว่าท่าน
เอามาท่าน
พอแล้วงามแล้ว
นะคะ
ต้องไปแต่งหน้าน้ำชาต้องลบออก
สวย
สวยม
มาเนี่ย
ลบออกคือ
าก
แมน
เก่าเขาก็สิเช็ดหน้าเช็ดหยังออกคือเก่าเขาก็สิลงรองพื้นให้ไหม
สวยแล้ว
ลงรองพื้นทาแป้ง
เช็ดเช็ดดอกก่อนอยู่บ่
ๆนี่
เอา
เอายิ้มเลย
ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลมาไทยวิดีโอ
3 2 1โอเค
ทีมลูกสาวป้ารุณค่ะสามสาวเลยค่ะ
สวยบ่ก่อน
สวย โอเค
ปากเพิ่นคือ
ไอ
เอาแฟนคลับบอกว่าให้มันยืดผม
สี
ฮะ
ระยะฝ่ายืด เดี๋ยวผมจะเสีย
ตอนนี้อยากเห็น
มันถือเย้วมันถือเจลผม
ไม่ยังค่ะสิส่วนน้องแต่งตัวอย่างเดียวอยู่นี่ จะพาน้องแต่งตัว
ฟูผมแข็งเบิด
ร้อยสามสิบเจ็ดแล้ว
ตอนนั้นอยากไปเห็น
หนูคิดกับว่าจะให้ไว้ผมยาวคือไอ้ดาวนะคะ
ต้องหาร้านดีๆก่อน ไหน
อันเคราตินไหม
อันแก่มึง แก่ยัง
หนูไปยืดอิหยังมาก่อน
ว่าเดี๋ยวยืดยืด
อ๋อ อันเคราตินหนูบ่ต้องเฮ็ดดอกไปยืดถาวรเลยนี่ไปเฮ็ดมาสองรอบสามรอบสุดท้ายก็ได้ไปยืดถาวร เห็นอยู่ตัวผมตะกี้จับนะว่าแม่นสิบ่มีก็สิได้ซ้ำนี่ได้นี่ให้แล้วให้อีก
โอ้ย นั่นแหละ
ไม่การโบคิว
มันฟู เออแต่ว่าผมลองเส้นหน่อย
อืมผมน้องเส้นน้อย
ต้องไปหาร้านนี้ดีให้เขาอันนี้
ต่อไปผมหนูก็จะคือของหนูดาว
นั่นแหละ
โลนบ่
เศร้าโดนแล้ว
ผมโลนแบบ
โลนบ่ลูก
ตอนนี้โดนหน่อยก็เก่าแล้ว
อุ้ยซ้ำหนูสิได้เศร้าอันนี้
ไอ้ ช่วงนึงนะคะหนูดาวผมจนว่าจะเบิดเพราะว่าเพิ่นแพ้
ก็สิได้บำรุง
ผมสิเบิดหัว
เยลแพ้
แต่เจียวสเปร
สเปรย์นะคะ
แต่ว่าอันนี้
ย์
อืม
เนี่ยมันหนูสาผมออกมามันโลนแบบไรเด้
นั่นล่ะ
อันผมหนูดาวน่ะเพิ่งจะกลับขึ้นมาแบบว่าเรียบคือเก่าค่ะช่วงนึงน้องแพ้นี่อุ้ยหลุดที่ละบักหลายค่ะ
ขนาดนั้น
เดี๋ยวน้องเคสก็จะตามหลังพี่
น้องเคก็จะดำเหมือนพี่ น้องเพียนไปผมยากเลยน้องเค
ได้เลย
เออนั่นล่ะ
หนูว่าหนูสิไว้ผมยาวแต่ว่าหนูบ่ตัด
นั่นน่ะบ่ต้องตัด แล้วก็จะไปยืดเอา แต่ไปยังไง
ป้ารุณพาแอบมาส่องเบิ่งน้องๆนั่งเดี๋ยวป้ารุณพามาเบิ่งน้องๆนั่งเล่นนั่งคุยกันค่ะ เดี๋ยวจังไดป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนจังไดก็ฝากแหน่เด้อจ้าฝากเพจของป้ารุณพาเพลินนำแน่ค่ะ แล้วก็ฝากช่องของน้องๆเนาะค่ะ น้องหญิงค่ะ น้องหญิงแสงทองฟินแลนด์ น้องเคสค่ะ แล้วก็น้องดาวแสงทองฟินแลนด์ค่ะ แล้วก็ไอ้
เอ้าลักกี้
ลักกี้ชาแนลค่ะ
ฝากช่องแหน่เด้อค่ะ
จังไดก็ฝากนำกันแหน่เด้อค่ะเพราะให้น้องๆมีแบบ มีรายได้มีหยังเข้ามาอีกช่องทางหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้